ของเราซึ่งเราจะมาเริ่มต้นจาก Super Grand Sponsor ท่านแรกของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอติภาคงคาลัยผู้บริหารบริษัทอติภาช็อปจำกัด และท่านต่อมาครับกับ Super Grand Sponsor ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพิชยนันท์กาญจวัฒน์กุลครับตัวแทนผู้บริหารแบรนด์ Aura Rich และท่านต่อมาครับกับ Super Grand Sponsor ครับคุณธนัทพระวงศ์ดีตัวแทนผู้บริหารแบรนด์ผ่านทอง
ต้อนรับคุณพงเนตรเนตรประภัย รองประธานบริหารสายงานการตลาดบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด
และท่านต่อมาครับคุณเจสสิก้าคูนี่ครับ ซี อี โอ Be Fit with Jess and Be Fit Balance
ต้อนรับคุณศรีสมรนินโนรี ผู้ช่วยผู้จัดการผลิตภัณฑ์ Fresh and Soft
และท่านต่อมาครับคุณพิชยนันท์กาญจวัฒน์กุลครับตัวแทนผู้บริหารจากแบรนด์ Believe Natural
คุณปาริตาโพทอง Marketing Director ผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน Orthodent Next
และท่านต่อมาครับคุณพัทรากิจดำรงวินิจกุลครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดแบรนด์โบย่า และท่านต่อมาครับคุณศศิธรงามอัจฉริยกุลครับ Director บริษัท เอ เอ เอส เอ จำกัด
ต้อนรับดรนายแพทย์ อภินัทวงศ์เกียรติขจร แพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่ง คิวกราม ศูนย์ศัลยกรรมความงามครบวงจร
และคนต่อมาครับคุณวรัญชนาระดมเล็กครับตัวแทนจากสถาบันพจราปลายปลา
คุณณกรานกระถินทอง Head of Digital Marketing เครื่องสำอางฉัตร ฉัตรคอสเมติกส์
ท่านต่อมาครับคุณวนิสาดวงจินดาครับกรรมการผู้จัดการแบเบอรี่
คุณฐานิดา รัตยาพิมล Managing Director แบรนด์โรมา
และนอกจากนี้ครับผมต้องขอขอบคุณครับ เอ็ม จี ไอ
ไฮยาบูสเตอร์เซรั่ม and วิตซีไบโอเฟสเซรั่ม
ขอขอบคุณครับ For You Two Cosmetic
นานะพลาสติกเซอร์เจอรี่
Line Man
นางงามแบรนด์
Velola
Beauty Locks
เอ็ม จี ไอ Hall
Finver
เอ็ม จี ไอ Shop
Golden Tulip Sovereign Hotel Bangkok
The Twin Tower Hotel Bangkok
ไทยไลออนแอร์
Cutting House
กาลนานบายไป
จี แอล Gallery Design
พัทรวีดีไซน์
เอ เค Sport
Blue Elephant
Vivalka
รามสิตา
พี เอ็ม Center
ร้านต่ำยี่สิบ
Prince Hospital ครับ